ดูเซตนี้เลยค่ะ เซตแหวน สำหรับชิ้นนี้นะคะ เป็นแหวนหยกพม่าไทยเองดงามมากที่สำคัญ ประดับด้วยนะคะเหล็กไหลค่ะ แล้วก็เป็นหยกพม่าไทยเอนะคะ แกะสลักเป็นรูปดาวค่ะ ดาวก็คือส่องสว่างเจิดจรัสนะคะ เจิดจรัส แล้วก็ตัวเรือนงดงามมากๆเลยนะคะ แล้วตัวประคำเหล็กไหลของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะคะ ดูดแม่เหล็กติดทุกเม็ดนะคะ เห็นไหมคะ ดูดให้ดูเลยนะคะ ดูดลอยเลยค่ะ เห็นไหมคะ สำหรับวงนี้นะคะ มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ไซส์เนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่ ปุ้มใส่หลวมมากเลยนะคะ แล้วก็ ตัวเรือนนะคะ เป็นเงิน แล้วก็แกะสลักสวยงาม เห็นชัดไหมคะคุณเอ สำหรับวงนี้นะคะ จัดโปรอยู่ที่นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท วันนี้เอาไปเลยค่ะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เป็นแหวนหยกพม่าไทยเอ ประดับคู่กับเหล็กไหลที่อธิษฐานจิตโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ อายุของเขานะคะ หลักร้อยปีค่ะ วันนี้เรามาเป็นเซตนะคะ มาคู่กับนะคะ ข้อมือค่ะ เป็นสร้อยข้อมือนะคะ ตัวเรือนเป็นเงินค่ะ แล้วก็ตัวล็อกเนี่ย สอง สองล็อกนะคะ มีความแข็งแรงหลุดยากนะคะ อันนี้เราสามารถใส่คู่กันได้เลยค่ะ นะคะ อันนี้ปุ้มจะพาพยายามมาเป็นเซตเลยนะคะ แล้วก็ประดับด้วยเหล็กไหลสองเม็ดนี้ค่ะ สำหรับสร้อยข้อมือชิ้นนี้นะคะ เป็นหยกพม่าไทยเอ สีเขียวนะคะ เขียวมิลกี้กรีนแล้วก็เขียวเข้ม เห็น เอ่อ เขาเรียกว่าจุดเด่นของหยกของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินไหมคะ เขาจะมีในหนึ่งชิ้นเนี่ยมีหลากสีมาก โดยเฉพาะหยกพม่านะคะ ซึ่งหายากนะคะ ที่ว่าในหนึ่งชิ้นจะมีหลากสีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นคอลเลกชันหนึ่งเดียวของโลกค่ะ เดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์เข้ามาใกล้เนาะ เวลามีใครคอมเมนต์จะได้เห็น สวัสดีพี่อุบลพันธ์ เยี่ยมทุกวง กำไรแบบโบราณใช่ค่ะ มีที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินเท่านั้นค่ะ อย่างที่ปุ้มบอกว่ากำไรของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน หรือหยกของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินมีสี่ยุคนะคะ ที่ท่านชมเมื่อต้นไลฟ์เนี่ยเป็นยุคที่สี่นะคะ หลักร้อยปีนะคะ หลักพันปีก็มีนะคะ มีสูง อ่าเขาเรียกอะไรหยกดำยุคของจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้นะคะ ซึ่งเป็นยุคแรกของราชวงศ์จีนค่ะ สำหรับสร้อยเส้นนี้นะคะ อ่าจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน วันนี้จัดโปรอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ท่านสามารถใส่เป็นเซตได้เลยอ่าวันนี้ปุ้มจะโชว์เป็นเซตเลยนะคะ แหวนแล้วก็สร้อยนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งนะคะที่จะเข้าเซตก็คือเข็มขัดค่ะ เป็นหยกพม่าไทยเอและแกะสลักเป็นรูปดาวนะคะ ดาวนี่คือความเจิดจรัสนะคะ แสงสว่างในชีวิตนะคะ หยกเนี่ยเป็นธาตุกายสิทธิ์ธาตุศักดิ์สิทธิ์มีความเย็นตลอดเลยนะคะ แล้วก็มาประดับคู่กับเหล็กไหลนะคะ ที่อายุหลักร้อยปี อธิษฐานจิตโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ พุทธคุณนะคะ double ทวีคูณค่ะ คุณจีจูสวัสดีค่ะ คุณสัญญา คุณมกอชีค่ะ คุณตองสวัสดีนะคะ ฝากทุกท่านเลยนะคะ อ่าเป็นของขวัญ Merry Christmas ให้ปุ้มหน่อยนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจรัวๆนะคะ จะได้เปิดการมองเห็นนะคะ เห็นไหมคะว่า ประคำนะคะสามารถที่จะ ดูดแม่เหล็กติดทุกเส้นเลยนะคะ สำหรับเข็มขัดเส้นนี้นะคะ รับไปพร้อมสายสายเขาจะออกสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเข้มออกเกือบดำ สำหรับเส้นนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สามหมื่น ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยจัดโปรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สวยงามมากท่านผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยค่ะ เป็นเงินล้อมเพชรนะคะ หลายๆท่านชอบถามว่าเพชรแท้ไหมคะ ถ้าเพชรแท้ไม่ราคานี้นะคะ อันนี้เราเป็นเพชรรัสเซีย ตกแต่งเพื่อความสวยงามค่ะ เราจะเน้นตัวเนื้อหยกนะคะ ท่านก็จะได้ไม่ต้องไปเข้าตัวเรือนสามารถใส่ได้เลยเข็มขัดก็ใส่ได้เลยค่ะ ได้ทั้งท่านหญิงและท่านชายนะคะ อย่างชุดนี้เป็นเซตเลยนะคะ ท่านจะซื้อทั้งเซตสามชิ้นนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นชิ้นไปก็ได้ แหวน เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะลดแล้วนะคะ เข็มขัด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สร้อยข้อมือนะคะ ใส่ให้ดูเนาะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเช่นกันนะคะ ผู้ถอดนาฬิกาเวลาใส่โชว์จะได้ง่ายๆนะคะ โอเค ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งเซต ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู มีท่านสมาชิกขอมาเยอะมากเลยค่ะว่าถามว่า ปีใหม่เนี้ย ทางศูนย์ใหญ่จะให้โปรโมชั่น ตัวกำไล นะคะไทเอที่มีแกนกลางนะคะ ตัวตัวแกน แกนกลางกำไลนะคะ หรือเอ่อเขาเรียกว่าเอาไปทำหัวเข็มขัดได้เลยค่ะ ซึ่งปกติราคาเนี้ย ราคาขายนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย เอ่อเอาปกติเราเราจะจัดโปรอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็ท่านสมาชิกบอกว่าอยากจะได้โปรเหมือนครั้ง ครั้งต้นต้นไลฟ์ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ อันนี้ ก็เลยขอท่านประธานใหญ่มาเดี๋ยวปุ้มเก็บกำไรแป๊บนึงนะคะ ปุ้มก็เลยขอท่านประธานใหญ่มานะคะท่านประธานใหญ่ใจดีมากเลยค่ะ นะคะท่านก็เลยให้มาสำหรับ ต้อนรับปีใหม่นะคะวันนี้วันนี้ วันนี้นะคะ จากหนึ่งหมื่นลดแล้วสี่เก้าเก้าเก้าว่าถูกแล้วนะคะวันนี้ให้ไปเลยค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นหยกพม่าไทยเอนะคะคุ้มค่ามากๆท่านได้ รับไปสองชิ้นนะคะก็คือตัวกำไล นะคะแล้วก็ ตัวแกนกลางของกำไลนะคะสามารถที่จะไปทำเป็นหัวเข็มขัดนำไปนวดหน้าก็ได้นะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามีโปรแค่ ติ๊กตอกติ๊กตอกนะ ใครเร็วนะคะก็ทักเข้ามา ใต้ไลฟ์นี้ได้เลยค่ะ เรามีแค่ห้าวงเท่านั้นสำหรับ ก่อนสิ้นปีนี้นะคะต้อนรับปีใหม่เป็นของขวัญ จากท่านประธานใหญ่ศูนย์ใหญ่นะคะให้เพียงแค่ห้าวงเท่านั้นนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยจะไม่มีราคานี้แล้วนะคะเพราะว่าจาก หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่ก็ถือว่าถูกมากแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีเพียงแค่ ห้าวงเท่านั้นนะคะก็ใครทักมาก่อนก็ได้ไปก่อนนะคะ อ่ามีท่านสมาชิกท่านแรกนะคะ inbox มาแล้วค่ะ นะคะได้เลยค่ะจองหนึ่งวง ขอบพระคุณค่ะได้ค่ะเดี๋ยวปุ้มจัดไว้ให้นะคะ อ่ามีห้าวงเท่านั้นเลยนะคะท่านใดที่สนใจทักมาได้เลยนะคะ อันนี้ปุ้มนำมาเป็นตัวอย่างหนึ่งวงเท่านั้นจะได้ไปชมตัวอื่นนะคะ โอเค ผ่านแล้วนะคะถ้าเกิดท่านใด ต้องการนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทักมาเลยค่ะ หยกของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสวยมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะทุกท่านขอบพระคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะทีนี้เรามาดู อ่าหยกม่วงกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นแหวน หยกสีม่วงนะคะตัวเรือนนะคะ ตัวเรือนเป็นเงินนะคะ ซึ่งวันนี้มาเป็นเซตเดี๋ยวปุ้มต้องค่อยๆเพราะของเยอะมากนะคะอาจจะ อาจจะเอาลงมาช้าของเยอะต้องระวังนิดนึงนะคะไม่เหมือน ที่ท่านชมอยู่นี้นะคะเป็นหยก ม่วงนะคะวันนี้เรามาเป็นเซตเหมือนกันค่ะสำหรับแหวนนะคะแหวนวงนี้เนี่ยเป็น ชุด สำหรับคุณสุภาพสตรีนะคะวันนี้มาเป็นเซตค่ะ เอาดูแหวนก่อนเนาะแหวนวงนี้นะคะปกติราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้จัดโปรอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ทุกท่านจะเห็นราคาเนาะ วันนี้เนี่ยไม่เอาตัวอักษรอะไรมาไว้หน้า หน้าจอเลยนะคะเพื่อเพื่อให้ทุกท่านได้ชม อย่างใกล้ชิดไม่มีอะไรมาเกะกะตานะคะ สำหรับแหวนนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ วันนี้เรามาเป็นเซตค่ะ เดี๋ยวให้ดู สวยไหมคะ เป็นหยกพม่านะคะ จองหนึ่งวง พี่อนันต์ อ่ากำไลใช่ไหมคะ โอ้ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ อ่าวงที่สองแล้วนะคะ วงที่สองแล้ว เหลือสามวงเท่านั้นนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับกำไลไทยเอนะคะ กำไลหยกพม่าไทยเอค่ะ อ่าสำหรับเซตนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด หนึ่งชิ้น สองชิ้น และสามชิ้นนะคะ สามชิ้นนะคะ ก็จะมี อ่า แหวน เดี๋ยวปุ้มใส่ให้ดูเนาะก็มีพี่นิรมนที่เอไปส่ง กำไลหยกสองวงแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวปุ้มจะใส่แหวนให้ดูเนาะอ่า สำหรับเซตนี้นะคะ ตัวแหวนเนี่ยจัดโปรอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วมีต่างหูด้วยค่ะ ต่างหูนี่เก๋ไก่มากเลยนะคะ เพราะว่าประดับคู่เหล็กไหลนะคะ ที่อธิษฐานจิตโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตอายุหลักร้อยปี ไม่หนักนะคะ ดูเหมือนหนักแต่ไม่หนักเลยค่ะ สวยงามมาก ดูสีของหยกใสมากเลยค่ะ ตัวต่างหูนี้นะคะ ก็จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จัดโปรอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ นะคะ แล้วก็มีสร้อยด้วยค่ะ อ่า จี้ค่ะ จี้หยก สีม่วงนะคะ มันนี้มาเป็นชุดเลยนะคะ แล้วก็ประดับคู่กับเหล็กไหล ดูดแม่เหล็กให้ชมนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ยังไม่ทันดูดเลยค่ะ ลอยขึ้นมาเลยนะคะสำหรับตัวจี้นะคะ เราให้ไปพร้อมสร้อยนะคะ สร้อยของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินที่สั่งทำพิเศษเลยนะคะ ใส่ไปไม่ลอกแล้วก็ไม่ดำด้วยนะคะ สวยมากแล้วดูดีไซน์นะคะ ดีไซน์แบบจิวเวลรี่ร้านเพชรเลยนะคะ ท่านก็ไม่ต้องไปหาสร้อยใส่เลยค่ะ สามารถขึ้นคอหรือมอบเป็นของขวัญให้กับคนที่ท่านรักได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาล Merry Christmas เทศกาลปีใหม่ พี่อนันต์จะไปรับวันจันทร์นี้ที่ศูนย์ชลบุรีเวลา สิบเอ็ด โมงได้เลยค่ะ มีทั้ง อ่า เดี๋ยวพี่ พี่ใส่เองเหรอคะพี่ เดี๋ยวมาชมที่สาขาได้เลยค่ะนะคะ ให้พี่ ถ้า ถ้า อ่า วงที่พี่จองใส่ไม่ได้ เดี๋ยวมีให้เลือกนะคะ พี่อนันต์ อ่าวันนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากคุณจักรพลพัฒน์นะคะ มาเป็นแอดมินให้นะคะ สวัสดีค่ะคุณเพียบนะคะ สำหรับเซตนี้นะคะ ตัวต่างหู ตัวต่างหูค่ะ จากราคา สองหมื่น นะคะที่ปุ้มลืมบอกราคาต่างหูนะคะ จาก สองหมื่น วันนี้จัดโปรอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะคะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ได้เขาเรียกว่าได้เหล็กไหลไปหนึ่งเม็ดนี่ก็คุ้มค่าแล้วนะคะ ยังได้หยกสวยงามจากศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินไปอีกนะคะ ท่านจะซื้อแยกก็ได้นะคะ จะเป็นต่างหูแยกก็ได้ จะเป็นจี้ก็ได้นะคะ แล้วก็แหวนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวปุ้มทวนราคาอีกทีหนึ่งนะคะ แหวนนะคะจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน จัดโปรอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ตัวจี้ เจ็ดพันห้าร้อย เหมือนกันค่ะ ต่างหู เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับเซตนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ จะได้ชมหลายๆเซต
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่า หยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็ นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทางก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ